มาได้สองปีละยังไม่มีแฟนบ่
บ่ยังโสด
อ๋อมาเลือกคู่บ่
ทายาสีเขียว
ยาสีแก้วสีแล้วมีแฮงบ่
สีแล้วมีให้สีแล้วมีกำลังใจสีแล้วยิ้มได้ทุกเวลาทุกนาทีเด้อ
สบายดีทุกคนเนาะวันนี้ก็อยู่กับบ่าวอ้นคือเก่า วันนี้จะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ งานบุญกินเจียงเนาะหรือว่างานนอกเป็นเจ้าของ ไอ้น้องชนเผ่าเราสูงนะทุกคน เพิ่นอ่าตอนนี้ก็บ่าวอ้นก็อยู่ที่อ่า สถานที่การจัดงานเนาะ อันนี้อยู่ที่สำเกตนะทุกคนนะ เพิ่นจะจัด ทุกปีเนาะทุกคนเนาะอันนี้อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะบ้านสำเกต นี่ทุกคน มาทางอันที่ละ ทางหนองพญาเนาะ หนองพญาแล้วก็เอ่อ นาเซียวซัมเกตแถวนี้เนาะจะเป็น อันนี้จะเป็นอันคิวรถนะทุกคนนะ เป็นคิวรถซัมเกตนะทุกคนนะ คิวรถที่นี่ก็จะไป แบบพักสินค้านะทุกคน มีอ่า ไปทางเหนือทางใต้มีหมดนะทุกคนเนาะ ส่วนใหญ่จะไปทางเหนือนะตัวนี้เนาะ ไปซ้ำเหนือบอพงสาลีต่างๆเนาะก็จะมีการพักสินค้านะทุกคนอยู่นี่เนาะ นี่เนาะเป็นตลาดที่ใหญ่เนาะทุกคนเนาะ นี่ งานเพิ่นจะจัดอยู่ทางในนะ เดี๋ยวว่าโอจะให้เบิ่งบรรยากาศ รอบๆนะเป็นแบบไหนนะทุกคนนี่ รถก็จะมาหลายเลยนะอันนี้เนาะรถที่เพิ่นจะเข้าไปในงานนะทุกคน นี่ อยู่รถสับเกตนะนี่นะ นี่นะทุกคนเนาะ นี่จะเป็นรถ ขนเครื่องสามเครื่องต่างๆเนาะต้องหลายๆทุกคน นี่นี่เขารถเคน นี่ไอ้น้องนี่เข้ามาบริเวณงานก็เพื่อนก็จะเปลี่ยนอันนั้นเนาะ นี่ นี่ผู้สาวเนาะ กำลังเมือแล้วเนี่ย อยู่นี่เพื่อนก็จะมีอ่า มีการเก็บ ปี้รถนะทุกคนนะรถใหญ่รถน้อยก็ว่ากันไปราคามันคือกันนะทุกคนเนาะ ก็จะมีอ่าพนักงานที่นี่เนาะเพื่อนก็จะให้อันนี้เนาะ นี่มีไอ้น้องตำรวจพร้อมเนี่ย ที่นี่ก็แท็กซี่เต็มเลยทุกคน นี่เขาจะย่างไป นำคนแป๊บๆไปเนาะ ลานกว้างเลยนะทุกคนนี้โอ้ตัว รถบักหลายๆทุกคนไม่ว่าที่มาเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในงานกัน งานเพิ่นเริ่มเมื่อวานเนาะเพิ่นเริ่ม เริ่มจัดเมื่อวาน และเพื่อจะจัดยาวจนไปฮอดอ่า วันที่หนึ่งนะวันที่หนึ่ง ปีหน้าเนาะจัดฮอดปีหน้าปีหนึ่ง นี่ทีนี้ก็จะมีบริการห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำเข้าห้องน้ำ ห้าพันกีบนะทุกคนเนาะเริ่มต้นห้าพัน มีห้องน้ำยิงทรายนะทุกคน นี่ เพิ่นก็จะเป็นสนาม สนามงัวซนนะทุกคนนี่โอ้เพิ่นเฮ็ดได้นี่ สนามงัวซนนะเนี่ย อ๋อเพิ่นเอาอัน เอาเหล็กมาเนาะ เอาเหล็กมากั้นเนาะแล้วก็มีผ้ายางพร้อมนี่ทุกคน นี่สนามที่ชนงัวนะฮะ งัวชนงัว นี่ เพิ่นก็กำลังเตรียมสนามนะทุกคนเนาะ โอ้รถหลายขนาดคนหลายนะทุกคน รถมามันหลายๆนี่ นี่นะ นี่ ยินดีต้อนรับทุกเทศกาลกินเจียงฮ่องม่วงเนาะสองพันยี่สิบห้าทุกคนนี่ ไป ไปทุกคนเดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งอ่า บอนโยนมะคอนนะทุกคนนะ โยนมะคอน นี่เข้ามานะทุกคน ที่นี่ก็จะมีโซนให้เช่าชุดพร้อมนะทุกคนนะ เดี๋ยวเอามาถามแม่ค้าบ้างว่าชุด ราคาเท่าไหร่ทุกคน อันเขาขอถามเนี่ยเช่าชุดราคาเท่าไหร่ก่อน
ห้าสิบเออแสนเอาสองแสน
ฮะ
สองแสนแล้ว
สองแสนชุด อันนี้ว่าสอง เริ่มต้นสองแสนบ่
ทุกโตเลย
อ๋อ ผู้ชายก็มีมันบ่ บ่มีมีแต่มีแต่ผู้หญิงเนาะ นี่นะทุกคนมีมีชุดไอ้เศร้าพร้อมแล้วเลยเนาะ ผู้ใดบ่มีชุดก็มาเช่านะเพิ่นได้เนาะอยู่อยู่นี่เนาะ อันคนมาหลายอยู่บ่
หลาย
มามามาได้เช่าอ่ะมาทุกปีบ่
แม่น
อ๋อ ปีนึงนี่อ่ะรายได้ได้หลายบ่ ค่าเช่าชุด
ก็บ่หลายปานใดประมาณซาวไปล้านซาวหาสาม
ปี เช่าไปล้านเนาะอ๋อค่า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 เช่าบูธนี่บ่แพงติ
เจ็ดล้านไป
ฮะ
เจ็ดล้านไป
เจ็ดล้านปลาย หมอสิบแปดล้านอยู่ท่าหลวงแล้ว <laughs> เอาเข้าใจเด้อ นี่ทุกคน ที่นี่ก็เริ่มต้นจาก สองแสนนะทุกคนนะสองแสน กันแรมน่าจะได้ขายดีเลยเนี่ยเพราะว่าอาการค่อนข้างที่จะฮ้อนนะ มีทั้งชุดเอ่อ เล็กน้อยผู้ใหญ่มีเบิดนะทุกคนนะ นี่ก็จะมันจะมาให้รูปนะทุกคนนะ มีแต่มีแต่พวกงามๆนะ <coughs> โอ้ มีสุดเป็นแบบ คล้ายๆสุดทีมนะทุกคนนะก็จะเป็นแบบนุ่งคือกันนะทุกคน มีแต่ผู้งาม มาเลือกคู่ได้เลยนะตรงนี้นะ โอ้มีผู้งาม นี่ทุกคน ว่านางเข้างานนะตรงนี้นะ นี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเทศกาลกินเจียงเผ่าม้งปี สองพันยี่สิบห้า นะทุกคนนะ นี่เนาะเทศกาลก็จะมีอันกีฬาเขาได้นะ กีฬาบานเตะเนาะตีมะข้างแล้วก็กีฬายิงนักเก๊กกีฬาเตะกระต้อกีฬาเป้ตั้งเนาะทุกคนเนาะ โอ้มีหลายกีฬาแล้วนะทุกคนเนาะ นี่มีงัวชนงัวพร้อมแล้วเนี่ยโอ้ เราจะอะไรไปเนาะ แล้วก็ที่สำคัญมันก็จะมีการประกวดนางงามพร้อมนะทุกคนนะ นางงามเพิ่นก็จะประกวดทุกปีแล้วทุกคนเนาะ นางสาวงามเผ่าม้งทุกคนเนาะ นี่ เดี๋ยวเข้าไปเบื้องด้านในแล้วทุกคน โอ้ยอยู่ที่นี่ขายปีกอกปีกไก่เนาะไม่ดีออกเอ็นนะทุกคน เข้ามานี่ยินได้เสียงเพลงขายมักไม่สดพร้อมแล้วทุกคนเนาะ โซนนั่นก็จะเป็นโซนแบบกินข้าวเนาะทุกคนนะ สาวเนาะใครแต่สุดม่งนะทุกคนนะ เกี่ยงสองสองห้าโอ้มากอย่าง
ไปอยู่ใช่ไหม
ขายยังไงเนี่ย
ห้าสิบพัน
ฮะ
ห้าสิบ
ห้าสิบพัน
โดย
เขาเอิ้นมากอย่างเนี่ย
ป้า
มากบ่ฮู้
ป้าไอ้อย่างก็
กินแล้วว่าสิบ่อันตายวะเนี่ย
ไม่อย่างบ่
มากบ่ฮู้
แม่
อ๋อ
มาขับงัว
มากเขางัว
มาขับควายเอาขับควาย
อ๋อ บ่มีอัน
อยู่
มากเขาบ่รักตัวเองอ่ะ นี่เนาะได้ขายดีอยู่บ่
ดีอยู่แล้วใครดีเด้
อ๋อ เริ่มงานเริ่มจากมือละ
สามมื้อมื้อนี้แล้ว
สามมือละโอ้อันนี้มาวันแรก
เสาร์วันที่เจ็ดเออวันที่เสาร์เจ็ดเสาร์แปด
สามเจ็ดสองแปด เมื่อเมื่อใดเขาซนงัว
ก็เสาร์วันที่เอ่อวันที่สองแต่ว่าเสาร์เจ็ดเสาร์แปดนี่เสาร์คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
อ๋อมีคอนเสิร์ตด้วยเหรอคอนเสิร์ตไอ้น้องมงอ่ะเขามงอ่ะ
นักนักร้องคนไทยพวกร้องไทย
อ๋อมงไทยอ๋อ
แล้วก็ มงอเมริกาม้งเรา
อ๋อมารวมตัวกันอยู่นี่เหรออ๋อ ขอบใจเด้อเดี๋ยวไปรอกันก่อน นี่ทุกคน อยู่หน้ามุ่งก็จะมีมามาหลายมามาจากต่างประเทศเนาะทุกคนเนาะว่าจะเป็นมาจากอเมริกาบอหรือว่า มาจากประเทศไทยก็มีนะทุกคนนะนี่ โอ้ของของของกินบ้างหลายๆ มีห้อนบางคอนนะเนี่ย มีหลายนะทุกคนเนี่ย กำลังกินข้าวเนาะแบบมาคนละครมานั่นแบบมากินข้าวอยู่นี่เลยนะทุกคนเนาะ ขนอกขนมมีเต็มแล้วนี่โอ้นี่ สวยงามได้ได้เนี่ย เนี่ยทุกคน ก็จะใส่สุดปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บนี่เลยเนาะนี่ โอ้มีแต่คนจบจบงามนะทุกคนนะ นี่ขายโอ้ ขายเป็นชุดผมก็มีนะทุกคนนะชุดชนเผ่าแล้วก็มีอ่า ขายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เนาะ หลายอย่างมี
Mua sao bùn mua
มีเยอะเลยนะทุกคน
mua tầm đen
สาวไทย
à chứ mua tỏ chứ mua chó cú nhé
มีได้ผู้งามนะทุกคน
Đi xìa bố đi kia bén nam bén
อ๋อเดี๋ยวเอาไปเบิ้งเนาะ
đi xì nè
มันจะมันจะแบ่งเป็นเป็นล็อกเป็นโซนไปนะทุกคนนะ
Thái à.
นี่ นี่ ขาย หลายอย่างอันนี้ส่วนส่วนหลายสาวๆก็จะมาถ่ายรูปนะ
Rồi mà nó yo ơi mẹ thon đàn nhò
ทุกคนเนาะ ถ่ายรูปแล้วก็มา โยนพักผ่อนนะทุก
lên từ chỗ chúng ta đâu ơi mẹ thon cho chúng ta này thì nó say tại nó tao nữa lấy mua được cái xì theo thế nên chỉ bao xì là cái
คนนะ อ่ามีมีโซนอ่าสัตว์ปุ่มเป้าในนะทุกคนนะ โซนปุ่มเป้าของเขาเลย แต่ลอกกันแรมมีเบิร์ดเนาะอากาศค่อนข้างที่จะร้อนหน่อยนึงเด้อ นี่เดี๋ยวเอามาเบิ้งอ่ะโซนนี้ โซนสัตว์ปุ่มเป้าแล้วทุกคนนะ โอ้ผู้สาว สัตว์ปุ่มเป้าแล้วนะ มีสัตว์เอามาตุนได้แล้วนะทุกคน โอ้แม่นแม่น แตกหนึ่ง โอ้ เอ้ยอีกหน่วยหนึ่ง โอ้ยพลาดตัวสุดท้าย นี่เนาะก็จะมีของรางวัลว่ามีกระตุ๊กตา มีเอาดอกไม้ซี่นะทุกคนนะ นี่ สาวงามหลายเลย ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บโอ้ อันนี้ก็ นี่ โซนซัดปุ่มเป้าแล้วทุกคนนะโอ้มีกัน แกล้งป่องซะหน่อยหนึ่ง โอ้โซนแบบ อันนั้นเลยนะเนี่ย เป็นลานยิ่งใหญ่เลยทุกคน มีแบบ ยิงอะไรนะพอนั่นเลยเนาะยิงตุ๊กตายิง ยิงดาวว่าเลยเนาะ สิบห้าลูกสิบพันอะไรแบบนี้เนาะ โซนแบบยิ่งใหญ่เลยทุกคน มีสไลเดอร์พร้อมนะมีรถซิ่งพร้อมนี่ ครบจบนะทุกคนเนาะ นี่โซนรถซิ่งเนาะนี่เนาะ มีให้เช่ารถพร้อมนี่ มีเด้งดึงพร้อมแล้วนี่ นี่นะ เดี๋ยวเราไปเบิ้งอัน สนามกีฬาทุกคนสนามวัวชนเนาะทุกคนเนาะ โอ้เบิ้งทางเข้าทุกคน โอ้ตัว แบบมาเลาะแบบ อันนั้นเลยนะจนเมื่อยเลยทุกคนนะ เป็นลานกว้างๆเลยดิอ๋อนี่นี่ อันนี้จะเป็นบ่อนชนงัวนะทุกคนนะ งัวชนงัวนะฮอตมือเดียวบ้าอ้นจะพามาเบิ้งทุกคนมา เบิ้งบรรยากาศงัวชนงัวนะทุกคนเนาะนี่ก็จะปล่อยเข้าไปโซนกันอยู่ในในเลยล่ะ อ๋อละลานกว้างๆเลย นี่บรรยากาศครับ ที่นี่อ่าไอ้น้องยิงจะมาถ่ายรูปนะทุกคนนี่ มีแต่พวกงามนะทุกคนเนาะใส่สุดแล้วก็มาถ่ายรูปนะนี่ก็จะมีบริการแบบถ่ายรูปพร้อมนะ โอ้ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ แล้วมันก็จะมีโยนมังกรพร้อมนั่นเนี่ย มีทั้งสร้างอ่ากล้องผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายพร้อมทุกคน สร้างกล้องเต็มเลย อันนี้ก็จะเป็นเวทีแล้วทุกคนนะโซนนี้จะเป็นเวที อ่าเขาจะจะประกวดนางงามเนาะญี่ปุ่นเนาะโซนญี่ปุ่นแล้วก็อันนี้ ก็จะมีการจัดคอนเสิร์ตพร้อมเนาะ ตัวผู้สาวงาม งามหลายแล้วก็ สุดเบลเลอร์บาล่าแล้ว
Nhớ xong
จะสุดเลยเลย
chọn phong thủy như đó là chính là à chúng ta sẽ tao quá tôi trả lời hơi tí cho cao của cho cao
นี่ สวยงามทุกคน อยากได้ผู้ใดมาเลือกเอาเลยเด้อนี่ผู้สังเกต ก็จะมีเรียนไทยพวกไปกันนะ ยูทูบเบอร์ฟังไอ้น้อง ชนเผ่ากับมาหลายนะทุกคน มีแต่คนงาม ชุดจะมีหลากหลายสีสันนะทุกคนนะ ส่วนหลายก็จะมีแบบ มีเงินห้อยเนาะ น่าจะเป็นเงินห้อยแบบมีเสียงแบบกิ้ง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 เนี่ย ไป ออกไปเบื้องข้างนอกทุกคน ไปเบื้องข้างนอกว่าเป็นแบบไรนะ โอ้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะวันนี้นะ อ่าแดดหลายแดดแห้งแล้ว คนขายไอติมก็จะได้ได้เงินหลายเลยนะ เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีเด็กน้อยว่ะ ใส่ชุดมา ไป ย่างนำผู้สาว หลายดีทุกคน หลายสิเต็มส่วนเต็มให้เนาะ เดินอยู่นี่เนาะวันนี้อ่าเขาปลูกคอนกรีตเนาะปีกายนี่เขาไม่ได้วันนั้นได้เทคอนกรีตเพื่อนะทุกคนนะ
เราใช้เอ่อไปเกี่ยวกับแป้งเนาะ
โอ้มีสีผลิตภัณฑ์ว่าเลย
เราใช้เป็นลูกค้าใช้ผมว่าจะสินค้าในสาขาอย่าง
มีสีผลิตภัณฑ์ว่า
แล้วนะแล้วนะเนี่ยหันเขาดีมันตั้งค่าเก่าตัวสินค้านะกับชิ้นแล้วนะแม่เข้ามา แล้วนะ
ขายอย่างอะไร
ขายาสีเขียว
ยาสีแก้วสีแล้วมีแห้งเหรอ
สีแล้วมีให้สีแล้วมีกำลังใจสีแล้วยิ้มได้ทุกเวลาทุกนาทีเด้อ
สีสีแรกสีเศร้าเหรอ
แม่แต่ หา
<laughs> ให้สีแรกสีเศร้าอ่ะ
สีสีมือนึงสีเทือหนึ่งกลุ่มสามมือเด้อมาไว้
โอ้ย มาอุดหนุนมันได้เนาะยาสีแก้วเนาะ
มาเด้อหนุนใจเด้อสบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อผ่านไปผ่านมาแล้วก็มาไปหันเก้าดีเฮาเด้อเด้อ
แก้วขาวอยู่อ่ะผู้ว่าได้แก้วขาวอยู่อ่ะ
ฮะ ฮะ
ได้ไซส์อยู่อ่ะผู้ว่าได้ได้ไซส์อยู่อ่ะ
ใส่อยู่เด้อใส่หาหมดหลอดหนึ่งเด้อราคาปานนี้แล้ว
ขาวอีเนาะ
ขาวอีหลีเด้อยิ้มได้ทุกเวลาทุกนาทีใช้สีแล้วมีคนอยากจูบทุกนาทีเด้
เออนี่
อมาไว้
เนี่ยทุกคนนะยาสีแก้วมีโซนขายาเพราะ
ยังจงเนยเหรอสบายดีพี่น้อง
นี่ทุกคนเดี๋ยวเอาไปเบิ่งโซนทางนั้นเนาะว่ามันมีอย่างแน่ นี่ทุกคน
ที่ตาเล่นดาวซื้อยัดจะเป็นโปรเตนหอเราในกู้มั่วจอสินค้า อาหารเสริมที่อันเราจอผลไม้สามารถรอใช้เตารอซื้อเตาเนอะ
สินค้าอาหารเสริมมีหลายนะทุกคนนะมีหลายพวกหลายแบรนด์มีทั้งเอ่อ กันแดดสมุนไพรต่างๆนะทุกคนเนาะ มีขายแบบ ทุกอย่างเลยนะ เสื้อบอกเสื้อผ้าอย่างมีเมื่อเนาะอาหารการกิน นี่ มาเที่ยวงาน นี่มี เอารถมาขายพร้อมทุกคนนี่เป็นฟอร์ดน่าจะเป็นฟอร์ด ฟอร์ดพร้อมนี่ ขายฟอร์ดนะทุกคน เดิน มาเนาะ เด็กน้อยก็จะมากินเนาะกินเกฟกินอย่าง หลากหลายแล้วทุกคนนะ โซนเสื้อผ้าเนาะโซนพี่น่าจะเป็น โซนอ่าทางนอกเป็นจอดรถนะทุกคน ทางพี่ก็จะเป็นโซน อ่าฝากรถนะทุกคนเนาะรถจักรก็สามารถมาฝากอยู่ทางในได้บ่ต้องย่านเสียนะทุกคนเนาะ นี่โซนจอดรถเนาะเดินกว้างๆทุกคนมีรถใหญ่รถจักรเนาะ นี่มันกระปูคอนกรีตเรียบร้อยแล้วนี่เนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง ทางเทิงทุกคนเป็นเสียงวัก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 น่าจะเป็นอ่าเพิ่นแข่งขันเตะบาสนะทุกคนเนาะ ไปขึ้นไปเบิ่งเนาะ โอ้ สนาม โอ้กว่าจะขึ้นมาได้ นี่ทุกคน เพิ่นจะเตะบาสเนาะแข่งขันเตะบาสนี่ โอ้สนามแบบ อลังการนะมีต้นไม้เนาะอันนี้เป็นต้นไม้ดูนะทุกคน ข้างในก็จะเป็น เป็นเดินเนาะคุ้มหญ้าแล้วก็ มีแข่งขันเตะบาสเนาะ ก็น่าจะเป็นการเตะสิ่งขันนะทุกคนเนาะ สิ่งขัน ของประจำปีนะทุกคนเนาะ อืมผู้สาวกำลังถ่ายรูปเนาะ นี่ผู้สาว อ่าไอ้เขาถามเนี่ย อัน งานนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นจัดตั้งแต่เมื่อใดล่ะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด
เสาร์เอ็ดเดือนนี้ว่ะ แล้วอันเพิ่นอ่าจะเซาเมื่อใด
เสาร์วันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง
วัน ปีหน้าคุณนะ
ปีหน้า
แกจัดไว้ครับปีเนาะเออน้องมามาเล่นทุกปีบ่
มาได้สองปี
มาได้สองปีละยังไม่มีแฟนบ่
บ่ยังโสด
อ๋อมาเลือกคู่บ่ไปนี่ได้ไปโยนมะคอนบ่อีหยัง
ก็โยนอยู่บ่ได้มาเลือกดอก มาลิ้นซื่อๆ
อ๋อ <laughs> มาโยนอยู่เนาะ มามาได้เศร้าคุณบ่นี่มาจากบ่
น้องมาแต่สองโมง
อ๋อ
ก็แล้วแต่คนสิมา
อ๋ออ๋อ
จักโมงก็ได้
มาเมื่อเมื่อทำอีดอกมื้อนี่
สามมื้อมื้อนี้แหละ
สามมื้อมามาทุกมื้อเลยเนาะ <laughs> โอ้ น้องเป็นคนนครหลวงนี่หวะ
บ่เป็นคนแขวงหัวพัน
ฮะ
แขวงหัวพัน
โอ้แต่หัวพันนู่นนะอ๋อมาเฮียนบ่มาหยัง
มาเฮียน
อ๋อมาเฮียนเฮียนอยู่มอซอนนี่บ่
อยู่ลาวเวียง
ลาวเวียงเฮียนบัญชีป่ะเฮียนหยัง
บ่เฮียนภาษาจีน
ภาษาจีน อ่าเว้าภาษาจีนได้บ่
ว้าย
ยังบ่ได้บ่ <laughs> อ่านอยากให้น้องฝากอ่า ให้คนมาเที่ยวชม มาลิ้นบุญ ส่วนส่วนอ่ะหมู่คู่มาลิ้นว่าว่าเป็นภาษาแล้วชนเผ่าก็ได้
เว้าภาษาชนเผ่าม้งว่ะ
อ่าสาวเผ่าม้งก็ได้
เว้าแบบใด เว้าแบบใด
แบบว่าขอเชิญมาลิ้นบุญสินะ
อ๋อย้อนลงชงเชียร์ถ้าเจ้าเนสเล่นสตูตัวชีหาวสังเกตนะ <laughs> ขอขอบใจว่าเจ้าได้
อ่า น่าฮักหลายเนาะทุกคนเนาะนี่มาเที่ยวชมได้นะทุกคนเนาะนี่หมู่เพิ่นก็มามามาน้ำกันเบิดเป็นบ่นี่
มาน้ำกัน
เอามากันจักคนหนึ่งสองสามสี่คน ตอนตอนกลับตอนกลับเป็นคู่แล้วเนาะ
โอ้
<laughs>
คือเก้าอะแหละ
เอออันไอ้คนถามเนี่ยอัน เอ่อชนเผ่า มักมักแบบคนลาวบ่หรือว่าต้องมักแบบเผ่ากันเอง
มักก็แล้วแต่นะ
แล้วแล้วแต่มันบ่
อ่า
อ๋อส่วนส่วนหลายส่วนหลายนี่อัน อ่าได้ยินข่าวว่าอันคนม้งเราบ่มักคนลาวนะแบบแล้วเอาเป็นคู่ชีวิตอันน่ะ
อ๋อ ก็มักอยู่แต่บางคนเขาเจ้าแบบบ่รู้ศาสนาเขาเจ้าหลายแล้วบ่
อืม
ค่อยเข้ากันซี้นะ ถ้าว่าคันมักก็
อ่าอ่าอ่า
พยายามปรับกันก็ได้
เข้ากันเนาะคนละครึ่งเนาะคนละครึ่งทาง <laughs> อันน้องอันไอ้ก็ถามเดี๋ยวสเปคอันน้องนี่มักมักคนแบบใด
หล่อๆขาวๆสูงๆ
ล่อๆขาวๆสูงๆร้อยเก้าสิบขึ้นไป
<laughs> บ่ร้อยแปดสิบก็ได้แล้ว
<laughs> เออเนาะเขาคอคอขาวอีกก่อนเนาะ อืมนี่ทุกคน
แต่น้อยตัวแต่น้องตัวดำ
<laughs> น้องก็ขาวแล้ว นี่ทุกคน ก็มามาเที่ยวชมได้เนาะมาเล่นได้ทุกคน นี่เพื่อนก็มีเตะบาทนนทุกคนนี่สนามกีฬา นี่เนาะอ่าขอบใจเด้อ นี่ทุกคน โอ้เข้าแท้เข้าแท้จังหวะนี้โอ้ยบอกเข้า เสียแบบติดขอบสนามเลยนะนี่ นี่เราทุกคนเนาะสนามกีฬาแบบ อันนั้นเลยเนาะ เนี่ยทุกคนนะ โอเคนะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ทุกคน ผู้ใดที่อยากมา ลิ้นบุญกินเจียงเรือปีใหม่ ปีใหม่อ่าชนเผ่าม้งกลับมาได้เนาะที่ที่สัมเกตเนาะทุกคนเนาะงานเพื่อจะฮอดปีหน้าเพื่ออะไรก็คือวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งแล้วทุกคน แต่แล้วคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวถ้ามือเขาเขาเจ้าอันแข้งชนงัวเดี๋ยว โอ้จะมาอีกครั้งหนึ่งทุกคนคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย